หนูชื่อโนราค่ะ หนูจะมากินข้าวโชว์แม่ออย เนี่ย ย่า ย่า โนราหิวแล้ว เอามาให้โนรากินหน่อยเร็ว ไม่ทันใจนะลูกเนาะ ดูดิ หนูเคี้ยวหมดปากแล้วย่า เอาให้หนูกินหน่อย โนรา หนูหิวแล้วลูก โอ้ย เนี่ย ดูดิ ยืดตัวด้วย คุณย่าไม่เอาข้าวให้หนูกินสักที หนูหิวแล้ว โนราขอกินหน่อยย่า โนราหิว อ้าม เนี่ย มันร้อนลูกให้ย่าเป่าก่อน นี่ อ้าม โอ้ยอร่อยไหมคะลูก โนราอร่อยไหมคะลูก เนี่ย ย่าป้อนข้าวแล้วย่ายังจุ๊บอีก กับข้าวโนราน่ากินจังเลยลูก ดูสิ ดูหนูกิน โอ้โห อร่อยเหลือเกิน เนี่ย ดู โนรามีฟันแล้ว 5-6 ซี่ แต่ฟันโนรามีเฉพาะข้างหน้า อ่ะ เอาอีก เอาอีก อ้าม <laughs> หนูดีใจเหรอลูก ได้กินข้าว วันนี้โนรากินเมนูข้าวบด ใส่ฟักทอง แครอท หมูด้วย โนราเคี้ยวหมูด้วย ดูสิ ไม่ทันใจเลยนะลูก กับข้าวมันร้อนนะโนรากินหมูบดด้วยวันนี้ ฮะ ดูอะไรลูก ดูอะไร อ้ามมีเพื่อนมาหาหนูเหรอคะ ย่ามาหาหนูเหรอ มีคนมาหาไม่ได้ ดีใจใหญ่เลย ไม่เห็น เห็นไหม มีเพื่อนมาไม่กินข้าวเลย โนรา กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อนค่ะ เด็กอ้วนของแม่ เอาอีก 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 อ้าม โอ้โห เก่งจังเลย <laughs> ลูกขาหนูสิ เป็นมัดเป็นมัดเลยลูก จะไปไหน เอาอีก อ้าม อ้าม คนสวย คนสวยจะไปไหนลูก เนี่ย <laughs> ยกขาขึ้นทำไม โอ้ย หนูไปไม่ได้ เฮ้ย ดูสิ หนูเห็นใครคะ โนราเห็นใครคะลูก โอ้ดูดิ อ้าว จับปูใส่กระด้ง นี่อ่ะ ดูของเล่นโนรา โนราชอบเล่นขวด เล่นกระป๋องแป้ง อะไรอย่างนี้ เอ๊ะ เอาอีก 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 อ้าม เอาอีก เอาอีก เอาอีกไหม เอ๊ะ